ตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณจากทางพรรคเพื่อไทยมาบ้างแล้วหรือเปล่าคะเกี่ยวกับเรื่องของการให้เตรียมความพร้อมในกรณีที่สมมตินายกอาจจะลาออกหรือว่านายกอาจจะถูกคำวินิจฉัยของศาลให้ต้องพ้นจากหน้าที่ไปนะคะ
ไม่มีเลยครับผมเฉยๆสบายๆไม่มีอะไรติดต่อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าทางคุณ
ก็สุดแล้วแต่พรรคครับฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดูเหมือนว่าทางคุณชัยเกษมตอนนี้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีนะคะเมื่อวานนี้ทางทีมงานติดต่อไปก็บอกว่าเพิ่งจะออกรอบมาใช่ไหมคะความพร้อมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะมันก็มีเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นวันนี้ผมก็ไปโรงพยาบาลพัน <laughs> เนี่ยกำลังเดินทาง <laughs> เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ แต่เพราะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วทางพรรคบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้คุณชัยเกษมอยู่ในแคนดิเดตที่จะต้องขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้คุณชัยเกษมพร้อมไหมคะเต็มร้อยไหมคะ
ครับ ก็ สั้นๆนี้ก็เป็นเรื่องของพรรคนะฮะแต่ว่าเขาเห็นมีความเหมาะสมนะฮะเรื่องความรู้ความสามารถผมไม่กลัวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมก็คิดว่าผมมีประสบการณ์ มาพอสมควรทั้งในเรื่องงานการทำงานนะตั้งแต่เป็นข้าราชการจนกระทั่งถึงมาอยู่กับการเมืองนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงสำหรับผมนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ในเรื่องของภาระงานที่ขณะนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่า มรสุมค่อนข้างที่จะรุมเราเยอะเหมือนกันถ้าเกิดว่าสมมติถ้าคุณชัยเกษมจะต้องขึ้นมากุมบังเหียนรัฐบาลจริงๆณขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ
จะ
ครับ
ดำเนินการในลักษณะไหนเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับประเทศมากที่สุดนะคะ
คือไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ทำงานคนเดียวนะไม่ใช่ว่าผมขึ้นมาผมคุมบังเหียนแล้วผมจะเป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้สั่งการผู้ดำเนินการผู้ทำอะไรต่ออะไรทุกอย่างเองนะฮะอย่างดีผมก็อาจจะมี ส่วนในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปนะฮะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอย่าไปคิดอะไรล่วงหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนะคะหนึ่งในแคนดิเดตนะคะถ้ามองสภาวะการของการเมืองในตอนนี้อะค่ะมีเรื่องอะไรที่มีความน่ากังวลบ้างหรือไม่คะ
ครับ ครับ คือเรื่องที่มันน่ากังวลนะความจริงผมก็ไม่ได้อะไรกังวลนะแต่ผมก็ยังมองว่า ในแต่ละพรรคนั้นนะมันจะมีความ แตกแยกความคิดที่เห็นแตกต่างกันอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับนะมันเหมือนว่าแหมคนไทยด้วยกันแต่ว่าพอเป็นคนละพรรคคนกลายเป็นคนละพวกนะฮะมันก็จะมีปัญหาที่มาโต้แย้งกันไอ้นู่นไอ้นี่กันซึ่งเรื่องเหล่านี้นี่ผมคิดว่าถ้าเรา ทำความเข้าใจกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วเนี่ยในที่สุดทุกอย่างมันก็ไปได้ครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าให้ประเมินเชื่อว่าคุณชัยเกษมอยู่ที่บ้านก็คงจะติดตามสถานการณ์การเมืองกันอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันในฐานะที่ก็เสนอตัวมาทำงานด้านการเมืองแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีการประเมินมีการวิเคราะห์ไว้ไหมคะว่าอายุของรัฐบาลชุดนี้ท่ามกลางภาวะที่รุมเร้าอยู่ณขณะนี้ค่ะจะอยู่ได้อีกนานช้าแค่ไหนจะอยู่ได้จนผ่านงบ69แล้วยุบสภาไหมหรือว่าจะอยู่ได้จนถึงครบวาระเหมือนที่คุณภูมิธรรมเคยได้แสดงความมั่นใจเอาไว้หรือไม่นะคะ
ครับ ครับ เมื่อใครก็แล้วแต่นะฮะที่ขึ้นมานะครับก็ต้องมองว่ารัฐบาลนั้นควรจะอยู่ได้นานเท่านั้นนะครับเพราะรัฐบาลอยู่ได้นานนั้นก็สามารถที่จะวางแผนนะฮะที่จะทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองได้มาถ้าคิดว่าขึ้นมาแล้วก็2 วันไป3 วันไปนะมันทำอะไรให้บ้านเมืองไม่ได้แล้วครับ นะแต่ว่าถ้ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นไปก็เป็นเรื่องเป็นเวรกรรมของบ้านเมืองไป นะฮะ
ค่ะ
มันทำไงได้ล่ะนะแต่ผมยังคิดว่าคนไทยด้วยกันนะครับพูดกันต้องรู้เรื่องเข้าใจกันนะครับทุกคนเนี่ยถ้าพูดกันจริงๆจังแล้วผมว่าทุกคนก็หวังดีต่อบ้านเมืองทั้งนั้น นั้นผมไม่มีอะไรน่าห่วงครับ
ค่ะ
ค่ะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพอได้พูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรหรือว่าทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยบ้างไหมคะมีการหารือกันเรื่องทั่วๆไปหรือเรื่องทางการเมืองบ้างหรือไม่คะ
ไม่มีเลยครับไม่ได้พบปะไม่ได้เจอกันไม่ได้หารืออะไรกันเลย มันยังไม่ถึงเวลาแหละครับนะครับ
อืม อืม
ผมว่านะ
ค่ะแสดงว่ายังคงมีความมั่นใจอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลน่าจะยังคงเป็นรัฐนาวาที่ดำเนินการยังคงบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณชัยเกษม
ครับ ว่าไงนะ
รัฐบาลน่าจะยังคงดำเนินการยังคงสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหารุมเร้าเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ
ครับ ครับ ปัญหามีไว้ให้แก้ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงหรอกครับ
ค่ะ
คนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับหวังดีต่อประเทศชาติด้วยกันเนี่ยนะถ้ามีเหตุผลมีเหตุมีผลต่อกันแล้วมันต้องคุยกันรู้เรื่องจบกันได้นะไม่จำเป็นจะต้องทะเลาะกันทุกเรื่องไปนะครับนะผมยังเป็นความหวังว่าทุกอย่างมันจะไปได้ราบรื่นครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะทางออกที่ดีที่สุดณขณะนี้ในมุมมองของคุณชัยเกษมคืออะไรคะ
ค่ะ
ก็คือมีอะไรที่ไม่คิดว่าไม่ชอบไม่ถูกต้องหรือว่าไม่พอใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ต้องคุยกันนั่นนะฮะคุยกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับแล้วก็โดยจุดมุ่งหมายเดียวกันว่าทุกอย่างเนี่ยนะฮะก็ทำไปเนี่ยก็เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนและความมั่นคงของประเทศชาติถ้าทุกคนยึดแนวอันนี้แล้วเนี่ยนะครับในที่สุดทุกอย่างมันต้องลงตัวกันได้
ค่ะ
นะฮะแล้วประชาชนเองนั่นแหละจะเป็นผู้ตัดสินนะครับถ้าเกิดจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการโต้เถียงกันอะไรก็แต่เนี่ยประชาชนเนี่ยนะครับผมก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยมีใจที่หนักแน่นไว้แล้วก็ดูด้วยความเป็นธรรม
อืม
นะฮะว่าเป็นสิ่งใดที่ประชาชนต้องการและใครเป็นฝ่ายที่คิดว่าจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากที่สุดซึ่งความจริงแล้วการที่จะมาเป็นรัฐบาลนะมันก็คือ
อืม ค่ะ
เสียงที่ประชาชนจะต้องให้การสนับสนุน
อืม
นั่นแหละครับเป็นสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากจะมีการพูดคุยกันสำหรับในกลุ่มที่อาจจะดูเหมือนมีความขัดแย้งกันในฝากฝั่งของการเมืองแล้วค่ะ ถ้าเกิดมองถึงการยุบสภาตรงนี้จะเรียกว่าเป็นทางออกในช่วงเวลานี้จะมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนคะ
คงยังพูดไม่ได้นะครับการยุบสภาเนี่ยนะผมคิดว่าการพูดคุยกันให้รู้เรื่องกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะฮะ
ค่ะ
การยุบสภานั้นนะมันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะมันต้องเนื่องจากว่าคุยกันแล้วมันไม่รู้เรื่องกันจริงๆแต่สำหรับคนไทยด้วยกันเนี่ยถ้าพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับไม่ได้เอาแต่ทิฏฐินะครับนะว่าใครจะต้องเป็นผู้ชนะใครจะต้องเป็นผู้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าคนไทยคุยกันได้นะเท่าที่ผ่านมา
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะทำท่าเหมือนจะฮึดฮัดฮึดฮัดจะตีกันตายฟันกันตายแต่ในที่สุดนะครับมันก็ลงเอยกันได้ทุกทีนะถ้ามีเหตุมีผลต่อกันนะครับไม่ต้องไปห่วงนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ถ้าที่คุณชัยเกษมพูดเมื่อสักครู่คืออาจจะต้องให้ประชาชนตัดสินเนี่ยมันอาจจะไปเข้าทางกับคนที่มีการเรียกร้องให้ยุบสภาอยู่ณขณะนี้ด้วยหรือไม่เพราะว่าถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็คือให้ประชาชนตัดสินด้วยทีนี้สมมุติหากว่าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคุณชัยเกษมยังยินดียังพร้อมที่จะเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่คะ
ครับ คงไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะตัดสินใจแล้วนะครับเพราะเป็นเรื่องของพรรคที่จะต้องเป็นผู้พิจารณาและดำเนินการผมกำหนดนะฮะในเรื่องการเมืองเนี่ยผมกำหนดไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ใช่เป็นเจ้าของพรรคแล้วก็ไม่มีใครที่เป็นเจ้าของพรรคมันเป็นเรื่องของความเห็นนะฮะที่จะต้องคุยกันในหลายๆคนหลายๆฝ่ายแล้วว่ากันด้วยเหตุด้วยผลว่าอะไรเป็นความเหมาะสมอะไรเป็นการสมควรนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมคิดว่านะคนคุยกันได้นะคนไทยไม่มีนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณชัยเกษมขาในแง่ของกฎหมายตอนนี้ก็มีข้อถกเถียงกันอยู่พอสมควรเหมือนกันเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของคุณแพทองธารนะคะถ้าเกิดว่าจะมีผู้เข้าไปยื่นชื่อร้องถอดถอนคุณแพทองธารในตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่งตรงนี้คุณชัยเกษมมองว่ามันจะมีผลอย่างไรหรือไม่คะ
ครับ ครับ ก็ นะ ไปดูนะครับว่าสิ่งที่เขาร้องขึ้นมานั้นนะเขามีเหตุผลอย่างไรนะครับแล้วก็ในทางกฎหมายเนี่ยมาทำได้จริงหรือไม่นะครับแล้วการตัดสินใจนะเป็นการตัดสินใจของใครที่จะว่าให้ท่านไปหรือไม่ไปถ้ามันเป็นเรื่องของพรรคเนี่ยนะมันก็ดูที่พรรคนั่นแหละครับพรรคดูแล้วว่าถ้าโอเคนะไม่มีอะไรที่จะไปห้ามท่านไม่ให้ท่านไปทำแล้วถ้าพรรคมีความเห็นเป็นเหมาะสมมันก็ไปได้นะฮะแต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นข้อกฎหมายหรืออะไรที่มันเกิดติดขัดขึ้นมานะฮะหรือแม้แต่เมื่อไม่ได้ผ่านข้อกฎหมายต่างๆไปแล้วนะพรรคเขาบอกว่ามันยังไม่มีความเหมาะสมมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีละเพราะฉะนั้นเราอย่าไปตัดสินใจอะไรล่วงหน้านะครับนะขอให้มันเป็นความจริงคุยกันแล้วด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมคิดว่านะฮะคงจะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
รับฟังแล้วก็หาข้อยุติกันได้นะครับ ไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันละครับ
ค่ะ